สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาลัดเลาะป่าไปหาผลไม้ป่ากันค่ะ มันน่าจะมีเห็ดนะ
ช่วงนี้จะเป็นกระเจียว
อ๋อ อุ้ย เธอ
แต่มันก็จะไปออกนู่นไงตรงคลองอะ
ลองหนัง
คลองส่งน้ำเขื่อนตะเกานี่แหละมันก็ไปออกถนนใหญ่
จริง
ครับ
มีบังเกอร์ด้วยนะเธอ
ไม่ใช่
<laughs> ฉันก็ไม่รู้มันคืออะไร ก็บังเกอร์เลยแล้ว ธรรมชาติที่งดงาม ทำไมฉันถึงชอบป่าวะ หลายคนก็คงจะชอบเหมือนเราแหละมั้งไหม
ชอบแหละ
มันอาจจะเป็นช่วงวัยที่แบบชอบป่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อุ้ยมีดอกไม้สีม่วงในป่าใหญ่ เห็นไหม เห็นนิดนึง อุดมสมบูรณ์มากเฮ้ยดอกไม้สีม่วงนะคะเมื่อกี้ เหมือนโมเมนต์เหมือนเราจะไปตอนที่เราไปน้ำตกอลงกรณ์เลยอะ เออ
ไอ้นี่ยิ่งกว่าเพราะไอ้น้ำตกอลงกรณ์เราไปแบบรถเก๋งอ่ะแล้วก็
เออ
ตอนนั้นเราไปรถเก๋งแล้วก็แบบไอ้น้ำมันยังเป็นลาดยางอยู่เนาะพอไปถึงเอ้าหมดลาดยาง
คุณ
<laughs> ไอ้ตอนนั้น
<laughs> ตกใจอย่างมาก
โอ้
โอ้ป่านี้มันอุดมสมบูรณ์มากใบไม้มันเขียวขจีมาก
ย ใช่แล้ว
เธอ
อืม
ในทางออก
ทางออกทางโน้น ติดถนนเส้นสองหนึ่งสี่อ่ะ
ไม่ลูกอะไรวะ ตรงนี้เหมือนมันตกเยอะกว่าที่เรามาเพราะดูใบไม้สิมันเปียกน้ำอยู่เลยอะ
อืม
ทำไมตรงที่เรามันเนี่ยใบไม้เปียกน้ำจริงๆค่ะ
อืม
แสดงว่ามันตกตรงที่มันชุ่มน้ำมันมันเป็นป่าเยอะๆมากกว่าไง ต้องเอา
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าร่องน้ำ
อะไรก็แล้วแต่
โอ้ยร่องน้ำดูถ่ายถ่ายร่องน้ำก็
ไม่ใช่ร่องน้ำมันเป็นถนนแต่น้ำมันไหลเซาะ
ก็มันเป็นร่องน้ำไง
อุ้ยลูกอะไรนี่คุณ
ไหนถ่ายดูสิ
<laughs> ลูกอะไรไม่รู้
เออ
ไปไปต่อ ออ ลูกอะไรสักอย่างนะเราก็จะติดแต่ว่าดอกอะไรคะคุณ ดอกอะไรสักอย่างเอาไปทางไหนบ้านี่
ขวาสิคะ
อืม พาไปเสแดดออกแล้ว เขื่อนตาเกา ว้าวว้าวสดชื่นแจ่มใส มีต้นไม้มากมาย เป็นธรรมชาติมาก เดี๋ยวเราจะพาไป ดูผลไม้ป่านะคะ ที่นี่มีผลไม้ป่า รอสักครู่ ท่านจะได้ตื่นตาตื่นใจกับ ลูก ยางอ้าวเตลิดไปนิดนึงก่อนไปจอดรถก่อนนะคะ ลูกยางนะคะ ที่นี่เขื่อนตาเกา อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ มีความเป็นธรรมชาติมากนะ เมื่อกี้
จะปีนปีนขึ้นไปเลยสิ
เราเจอผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เขา นี่เห็นไหมลูกมัน มันคือลูกยางค่ะ เดี๋ยวนะ จะพาไปดูใกล้ๆนี่ค่ะ
ไม่ปีนเหรอ
ต้นนี้คือต้นลูกยางนะคะ มันเป็นเถาวัลย์ชนิดหนึ่งโอ้นี่ไง ผลไม้ป่าค่ะ อ้อมได้มาเจอผลไม้ป่า ดีใจมากเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ที่ได้มาเห็น
มานี้มาทางนี้
ผลไม้ป่าแบบนี้นะคะ
ส่วนอันนี้ก็
อันนี้ก็คือเหมือนลำดวนเลยนะ
ลำดวนเหรอ อ๋อ
เฮ้ยพี่ดูใกล้ๆ ไม่เก็บนะคะเราจะไม่เก็บแต่
ยังไม่สุกด้วย
อ๋อมันเก็บยังไม่ได้เพราะมันไม่สุกด้วย นี่ ผลไม้ป่า อันนี้นะคะเขาขายในตลาดเมื่อมันสุกแล้วมันจะเป็นลูกสี สีส้มๆ เขาขายในตลาด สามถุงหนึ่งร้อยแต่ได้นิดเดียวเองนะ แต่นี่เราได้เห็นต้นสดๆเลย ลูกยาง รสชาติจะออกแบบ เปรี้ยวๆอมหวานนะคะ อืมตัวต้นตัวต้นมันคือต้นไหนอ่ะคือเถาวัลย์พี่เขาบอกว่าเถาวัลย์อ่ะ
เปรี้ยวหวาน
อืม
นี่นี่ต้นนี้
ต้นไหนคะ เขาเข้าไปแล้วค่ะ ต้นไหนคะ
ใช่
หาต้นไม่เจอต้นนี้ ต้นนี้
นี่นี่นี่
ต้นนี้
นี่ไงเขาเนี่ย
อ๋อนี่ไงเถาอ๋อไม่นี่มันลำดวน
เห็นไหมโอ้ไม่ ใช่เนี่ย นี่ไงเขาเนี่ย
อ๋อเถานี้
อ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่ต้นนั้นเลยที่เขาเขย่า โอเคมา บายบายน้องลูกยางพี่ไปก่อนนะ ลูกยาง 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 ลูกยาง
ไหนล่ะ
ลูกยางนู่น
โอ้จริงๆด้วย ตุ่มกุ้ยเหรอ
ใช่
แต่ยังไม่ตุ่มนะ
ใช่ แค่ได้เห็นก็ดีใจแล้วไหม
ขอบคุณที่รับชมและติดตามเรานะคะ